สวัสดีค่ะทอมมีสหไฟแลนด์นะคะ วันนี้มีสร้อยข้อมือมานำเสนอนะคะ เป็นทอง 96.5% นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 2 สลึงนะคะ อันนี้จะเป็นงานปานกลางทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นงานโป่งนะคะ คุณลูกค้า นี่จะเป็นงานโซ่ฝรั่งขัดทรายนะคะ เป็นงานโป่งนะคะ จะมีตัดลายด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานสี่เสานะคะ เป็นงานขัดเงานะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานเรียบทั้งเส้นนะคะ มีตุ้งติ้งหัวใจนะคะ อันนี้จะเป็นสะเก็ดดาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานขยายเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะตุ้งติ้งหัวใจนะคะ อันนี้จะเป็นงานกระดูกมังกรนะคะ เป็นงานถักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานตุ้มกลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานเม็ดข้าวโพดนะคะ ตุ้มกลางเหมือนกันค่ะ จะเป็นขัดเงาทั้งหมดนะคะ ลูกค้าที่ชอบเป็นงานปานกลางนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็สามารถใส่ประจำได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ใส่นอนนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ที่ห้างทองหวังอยากมีสาขาไฟแลนด์นะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่ 056-313-363 จ้า ขอบคุณค่ะ